กูอยากสวยแบบนี้บ้างอ่ะอยากดูดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างว่ะ
พี่ว่าลูกน้องมันดูเกินเกินไม่ธรรมชาติไงก็ไม่รู้อะ
กูแค่คิดว่าถ้ากูได้ไปอยู่กับคนแบบพวกมึง คนอื่นก็จะมองกูเปลี่ยนไปบ้าง
สองสาม
เราเลือกสังคมอย่างนี้แล้วอะเวลาอยากได้อะไรอะคงต้องแลกอะ
เราเคยเชื่อนะว่ารสนิยมเป็นสิ่งที่เรียนรู้กันได้แต่เธอเป็นคนแรกที่ทำให้เรา ไม่แน่ใจ
เหมือนเราเป็นตัวตลกวะอยู่ที่ไหนแม่งก็ดูไม่ใช่ที่ของเราไปหมดเลยอะ
เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้อะเปลี่ยนตัวเองดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ
ผู้ชายห้ามใส่เสื้อกล้ามเข้าครับ
นี่พี่ assume gender หนูเหรอ
หนูชอบแฟชั่นจริงๆค่ะ
ชอบแฟชั่นอย่างเดียวไม่พอหรอก
ตอนที่เราเล่นเราไม่เชื่อเลยแต่ผู้กำกับเขาไม่ผ่านแล้วอะ
คนดูมีความสุขแล้วแกมีความสุขไหม
กูไม่ชอบพ่อมึงอะ
เราได้ร่างกฎหมายเนี่ยเพื่อยื่นเข้าสู่สภา
ตอแหล
แล้วมึงคิดว่ากูชอบพ่อกูมาก
ชีวิตมึงมึงเลือกเองดิ
เลือกได้ก็เฮียแล้ว
เราเป็นเทรนนีอยู่ในค่ายเพลง
เราชอบเพลงที่แกเปิดให้เราฟังมากเลย ถ้าเราขอเพลงนั้นได้ไหม
เรา ขอจูบเธอได้ไหม
มันไม่ได้ผิดใช่ไหม หากว่าฉันดีกว่านี้ โลกก็คงใจดีกับฉันใช่ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาพยายามสักเท่าไหร่ เหมือนว่าไม่มีผลอะไร
อยากได้อะไรก็ต้องแลกไม่ใช่วะ ไม่คิดว่ามันจะรู้สึกเหี้ยขนาดนี้
กูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงเลยเข้าใจปะ
มึงโอเคหรือเปล่ามีอะไรก็บอกกูได้นะ
ทั้งๆที่มึงก็เหี้ยแล้วทำไมมีแค่มึงที่ชีวิตดีวะ
เราทำทุกอย่างพังหมดเลย
TASTE เด็กเจนแซ่บเริ่มวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
สนับสนุนโดย